ถ้าท่านมีพระบรมธาตุนะลองเอาไปตั้งวางไว้หนีหมดเลย ถ้าบ้านไหนมีพระบรมธาตุนะตั้งไว้ให้สวยงามนะแล้วไม่ให้เด็กไปเล่นแล้วท่านไปสวดมนต์พระธาตุเสด็จมาเยอะหมดเป็นบาทเลยนะ นี่เรื่องจริงที่อาตมาไม่เคยเชื่อมาต้องเชื่อ นี่บ้านเจ๊กกรุงเทพ เป็นลูกศิษย์สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวร พระธาตุมาทุกพระองค์เลยในบาทที่บ้านเขาเป็นหมดเจ๊กเมืองจีนแท้ๆไม่ได้มีคาถาสวดหรอกแต่เขามีจิตกุศล เขาไหว้กราบของเขาพระธาตุมาลงนี่พระสารีบุตรนี่พระโมคคัลลานี่เรื่องจริงเลยในหลวงยังต้องมาขอพระธาตุที่นี่นะ บ้านโยมทองดีอยู่ฝั่งธนบุรี จะมาบอกบ้านได้เลย สองคนผัวเมียเนี่ยอยากจนมีบรมธาตุสวดมนต์ไหว้พระรวยมหาศาลเนี่ย รวยจริงๆนะเสด็จมาได้เรียกว่าบริสุทธิ์ถ้าใครถามบอกบ้านโยมมีพระบริสุทธิ์ไหม ต้องตอบให้ได้เลยนะบอกพระบริสุทธิ์มีอันเดียวคือพระบรมธาตุ พระเครื่องรางของขลังพระทองเหลืองนี่ไม่บริสุทธิ์ ก็พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าพระบริสุทธิ์ ฝากไว้ด้วยเอาไว้เป็นคำคิด อีกด้วย